ฮัลโหลครับ
เออเหรอเหรอเหรออ่ะรู้แล้วรู้แล้วว่าทำไงจะไม่หลุด
ฮัลโหลฮัลโหล
เออ
ฮัลโหลเอ็ม
ฮัลโหลคร
ซั
บ
ี ฮ่าฮ่าฮ่าเออสนุกสนุก
ฮัลโหล
อ๋อยายยายอ๋อยายยายฮัลโหล
ยายยาย ยายยาย
ฮัลโหลยายยายเอ้าต่อไหม
เอ้า
อ่ะอ่ะดีกว่าเลย อ่ะทำไง อ่ะ
รู้จักซ่อมนะ ฮัลโหล
ดูดิ อ่ะ
อืม
ทำอะไร
ฮัลโหล
โล
อ๋อ
โลโลยายยาย
โอเค ยายยาย
ฮัลโหล เอ็ม ซี ทำอะไรอยู่โลโล โลโล
<laughs>
อ่า
เออชอบชอบ
จับ จับ
อืม
เออ
ฮัลโหลฮัลโหล
ดีใจดีใจ
กด จีชีจีอาริกอเดเบ
ฮัลโหลฮัลโหล
กำไม่เฮ้ยของน้องของน้องของน้อง
นี่
อืม
อ่ะ
อ้าวซีงงดูหน้าน้องสินะงง
ฮัลโหล ฮัลโหล
ของเรา
ฮัลโหลฮัลโหล
เออ
อะไรอะไร
เออทำอะไรอยู่
เออ ทำไรโย
ทำอะไรอยู่
<laughs> รู้จัก
ยายยาย
เออรู้จักกันไงไง
ยายยายโลโล
ฮัลโหลฮัลโหล ทำอะไรอยู่โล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 
อ่ะ เฮ้ยอันนี้อันใหม่เว้ย
อ่ะ
เอออันนี้อันนี้ก็ได้เว้ย
งงงงงง
เออเฮ้ยอันนี้ก็ได้เว้ยโลโลเออ
เอองง
เออเออเออรุ่น
เฮ้ยของน้อง
อ่ะโลโล อ้าว
ของน้อง